สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับค่ำคืนวันเสาร์ที่ 16 ธันวาคมนะครับวันนี้ก็ มาพูดคุยกันต่อนะครับเกี่ยวกับตัวเทคโนโลยีของตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซล PlayStation 5 ตัวรุ่น Pro นะครับที่เราพูดกันไปตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับแต่ก่อนที่จะไปเนื้อหาเนี่ยก็มาระบายความอัดอั้นตันใจนิดนึงนะครับเกี่ยวกับเครื่องคอมพิวเตอร์ข้างหลังนี่เลยนะครับอันนี้นอกเรื่องหน่อยนะครับเพื่อนๆอาจจะสักนิดนึงนะครับก็ มันดันมีปัญหานะครับงานเนี่ยมันใกล้จะเสร็จแล้วมัน process เนี่ยมันประมาณสัก 80-90% แล้วนะครับเหลืออีกนิดเดียวนะครับพอ process มันเริ่มเยอะขึ้นใกล้จะเสร็จมากขึ้นเนี่ยตัวไฟล์งานมันก็จะมีขนาดไฟล์เนี่ยเยอะเยอะมากใช่ไหมครับเยอะมากมากขึ้นกว่าตอนที่เราเริ่มตั้งแต่ศูนย์ใช่ไหมครับตอนนี้มันมา 80 กว่าเปอร์เซ็นต์ละ มันก็ไฟล์ทุกอย่างเนี่ยมันก็จะใหญ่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 ขึ้นใช่ไหมครับพอใหญ่ใหญ่ขึ้นเนี่ยอาการมันมาเมื่อคืนนะครับประมาณสักตี 2ได้ ผมเข้าน้ำแป๊บหนึ่งนะครับเข้าไปฉี่ปุ๊บออกมาปุ๊บเฮ้ยทำไมเครื่องดับผมก็นึกว่าอ่ะสงสัย Windows Update นะครับเขาไม่คิดอะไรก็กดเปิดพอกดเปิดปุ๊บเอาแล้วไงเปิดปุ๊บไม่ติดเลยนะครับนิ่งเงียบสนิท power ติดนะเพื่อนๆแต่ตัว error ที่ตัวเมนบอร์ดเนี่ยขึ้นนะครับขึ้นแล้วรู้สึกว่าผมไปไล่เช็คเนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของตัวจัดเก็บข้อมูลก็คือไอตัว SSD ที่ใช้งานทำงานอยู่นี่แหละนะครับที่งานมันกำลังใกล้จะเสร็จแล้วนะครับก็โอ้โห ตายแล้วมาอะไรกันตอนนี้นะครับพอถอดตัว SSD ออกเท่านั้นแหละนะครับที่มันเป็นแบบ M.2 นะเพื่อนๆนะไม่ใช่ตัวนี้นะแต่ตัวนี้เสียไปแล้วนะครับใช้เกินคุ้มค่ามากของ Samsung นะครับ พอจับปุ๊บโอ้โหความร้อนแบบร้อนจีเลย ร้อนแบบผิดปกตินะเพื่อนๆร้อนแบบถ้าเพื่อนๆจับไว้เนี่ยสักประมาณสัก 4-5 วินาทีเนี่ยต้องปล่อยนะครับคือมันร้อนผิดปกตินะครับก็เลยสันนิษฐานได้เลยว่าไอ้ที่มันดับเนี่ยน่าจะมาจาก SSD เนี่ยชัวร์แน่นอนเพราะว่าไอ้ SSD ตัวเนี้ยผมเคยทำตกนะเพื่อนๆแบบดิ่งลงมาแบบนี้เลยแล้วคราวนี้ตรงไอ้เขี้ยวของมันเนี่ยมันบิ่นไปไอ้ตรงทองแดงที่จะเสียบเข้าตรงสล็อตนะฮะมันบิ่นไปนิดนึงแล้วนะครับแต่ก็พยายามฝืนนะครับแล้วก็คิดไม่รู้คิดไงนะครับถึงยังเอามาใช้ตัวนี้อยู่นะครับกับการเริ่มโปรเจกต์งานตัวนี้นะครับก็โอ้โหตายแล้วจะเอาให้มันเสร็จก่อนก็ไม่ได้นะครับมาแบบช่วงท้ายแล้วนะครับจะรื้อใหม่เนี่ยโอ้โหก็งานเข้าเลยก็เอาไปจ้ำกับตัว เครื่องคอมเครื่องอื่นนะครับพอดียังมีตัวโน้ตบุ๊กหรือว่า Mac อยู่ใช่ไหมครับก็ไปจ้ำดูพอไปจ้ำปุ๊บเฮ้ยติดก็รีบเลยนะครับรีบโอนถ่ายไฟล์ออกนะครับรีบเอาตัวข้อมูลที่สำคัญเนี่ยออกก่อนนะครับ อย่างน้อยถ้าเริ่มใหม่เนี่ยก็มันจะอาจจะได้เร็วขึ้นนะครับ แต่ก็จะพยายามฝืนต่อนะครับผมก็ไปเปลี่ยนเอาตัว heatsink นะครับที่มันใหญ่ขึ้นแปะเข้าไปมันก็ติดนะครับติดได้นานขึ้นหน่อยหนึ่งแต่เดี๋ยวสักพักหนึ่งอ่ะพอความร้อนมันขึ้นหรือว่าช่วงที่ ลง render นะครับมันก็ไปอีก ดับอีกนะครับคราวนี้เอาไงผมก็ตัดสินใจ ต้องอัดแอร์กับอัดพัดลมนะครับใช้ตัวพัดลมเนี่ยอัดเข้าไปอีกหนึ่งตัวนะครับตรงบริเวณ SSD นะครับแล้วก็เปิดแอร์เนี่ยประมาณ 22 องศาเลย ตัวนี่หนาวเย็นสู้เลยนะเพื่อนๆแต่ว่าโอเคมันอยู่ได้นะ อาการดับเนี่ยก็หายไปนะครับหายไปอันนี้ก็เป็นความรู้สึกอึดอั้นตันใจนะครับที่โอ้โหทำไมมันมาในช่วงเวลานี้นะครับดังนั้นอันนี้ต้องบอกเพื่อนๆเลยนะใครใช้ PC เนี่ยถ้ามีงานใหญ่งานอะไรงานสำคัญเนี่ยเช็คกันให้ดีๆก่อนนะครับแต่ถ้ามันมา อาการมันเสียกันตั้งแต่ช่วงเริ่มเริ่มเนี่ยมันก็ไม่มีปัญหาใช่ไหมครับเพื่อนๆมันก็พอที่จะแบบ โยกไปโยกมาได้ทันแต่เนี่ยงานมันกำลังงวดเข้ามาใกล้จะเสร็จแล้วด้วยแล้วดันมาแจ็คพอตนะครับแต่อันนี้ก็เป็นความประมาทของเราเองเนี่ยที่เราดันไปยังทนใช้กับตัว SSD ตัวนี้นะครับแต่ว่าผมเองตอนที่ผมทำเนี่ยผมก็มีการ backup ข้อมูลเป็นระยะนะครับแต่ว่าในช่วง ที่ผม backup ข้อมูลเนี่ยงานมันเริ่มไปได้สักประมาณ 20 กว่าเปอร์เซ็นต์เองนะครับที่ผม backup ล่าสุดนะแต่งานตอนนี้ มันล่วงเลยมาเกือบจะ 90% แล้ว นะครับที่ไม่ได้ backup ไว้ก็เลยโอ้โหตายแล้วแต่ก็โอเคน่าจะรอดผ่านไปได้ด้วยดีนะครับเพื่อนอันนี้ก็เป็น สิ่งที่มันเกิดขึ้นในรอบ 24 ชั่วโมงกับการทำงานนะครับโดยใช้เครื่อง PC นะครับอันนี้ใครมีประสบการณ์ในการทำงานใช้ PC นะครับไม่ว่าจะเป็นการเรียนการสอบอะไรก็ตามนะครับแล้วเครื่องมันดันมาแจ็คพอตเนี่ยก็มาแชร์มาพูดคุยกันได้นะครับโอเคครับคราวนี้เราก็มาเข้าเรื่องกันต่อเลยนะครับเกี่ยวกับตัวเทคโนโลยีของตัวเครื่องเกมคอนโซล Next Gen นะครับอย่างตัว PlayStation 5 Pro นะครับที่หลายๆคนก็คงจะ พอที่จะชื่นใจได้แน่นอนนะครับว่าตัวเกมเนี่ยจะมีตัว frame rate ที่เพิ่มขึ้นมากอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าถ้า PlayStation 5 Pro นะครับรองรับตัวเทคโนโลยี RDNA Generation ที่ 3 ของทาง AMD เนี่ยก็เรียกว่าหายห่วงนะครับเพื่อนๆกับเกมในยุคต่อๆไปนะครับของตัวเครื่อง PlayStation 5 หรือว่าตัวเกมเก่าๆในยุคนี้นะครับที่เอามาเล่นเนี่ยโอ้โหตัวเฟรมเนี่ย ถ้าเปิดระดับแบบประสิทธิภาพสูงสุดแบบนี้นะครับตัวเฟรมเนี่ยแกว่งกันกระจายแบบนี้นะครับก็อาจจะทำให้ตัวเครื่อง PlayStation 5 Pro เนี่ยสามารถรีดของตัว frame rate ของตัวเกมเหล่านั้นน่ะได้ดีมากขึ้นนะครับอันนี้ค่อนข้างที่จะชัวร์แน่นอนนะครับเพราะว่าตัว RDNA Generation ที่ 3 ของทาง AMD เนี่ยตอนนี้นะครับก็ถ้าเราไปดูนะครับเรื่องของตัวเทคโนโลยีตัวนี้มันมีความสำคัญกับเกมในยุคอนาคตหรือว่ายุคปัจจุบันอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่ามันช่วยยกระดับของตัว frame rate ของตัวภาพเนี่ยให้สูงขึ้นนะครับให้สูงขึ้นอย่างชัดเจนเลยนะครับแล้วก็ถ้าสายฝั่ง PC การ์ดจอของทางฝั่ง AMD เนี่ยตอนนี้ถ้าผมดูไม่ผิดนะจะรองรับเทคโนโลยี RDNA 3 ได้เนี่ยจะต้องเป็นตัว Generation ล่าสุดก็คือตัวซีรีส์ 7000 นะครับถ้าผมจำไม่ผิดเลยนะครับ ซึ่งถ้าเป็นตัวซีรีส์เก่าๆนะครับเก่าๆแบบ 4-5 ปีที่แล้วเลยเนี่ยก็อาจจะแบบ ต้องร้องเพลงรอนะครับ เพราะว่าเขาก็บอกว่ามันก็สามารถใช้กับตัวเทคโนโลยีตัวการ์ดจอเก่าๆได้นะครับ แต่ตอนนี้ยังไม่เห็นออกมานะครับ จะรองรับตัวการ์ดจอซีรีส์ใหม่ๆของทาง AMD นะครับ ซึ่งไอ้เจ้าตัวเทคโนโลยี RDNA เวอร์ชันที่ 3 เนี่ย มันก็มาพร้อมด้วยฟังก์ชันต่างๆเนี่ยมากมายนะครับ ที่จะช่วยยกระดับของตัว frame rate ของตัวภาพกราฟิกเนี่ยให้สูงขึ้นนะครับกับตัวเกมระดับที่เป็น A นะครับที่เป็น A นะครับ แต่ เครื่องเล่นเกมคอนโซลเนี่ยก็ไม่ได้เจาะจงอยู่แต่เครื่องเล่นเกมคอนโซลอย่าง PlayStation 5 อย่างแน่นอนนะครับ ผมก็เชื่อว่าเดี๋ยวอีกสักพักเนี่ยตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซลอย่างตัว Xbox Series นะครับตัวท็อปสุดของเขานะครับกับตัว Series X เนี่ยก็น่าจะไม่มีปัญหาเหมือนกันนะครับก็น่าจะรองรับเหมือนกันนะครับ แต่ตัวน้องเล็กเนี่ยไม่รู้จะรองรับหรือเปล่านะครับตัว Series S นะครับไม่รู้จะไปต่อได้หรือเปล่ากับการเล่นตัวเกมระดับที่เป็น A กราฟิกสูงๆใหม่ๆนะครับที่จะดึงศักยภาพออกมาระดับแบบ frame rate สูงถึงระดับ 60 เฟรมได้เนี่ยก็ต้องลุ้นกันนะครับก็ต้องลุ้นกันกับตัว Series S นะครับแต่ตอนนี้เอาให้เรารู้ได้ก่อนเลยว่าตัว Pro เนี่ยเมื่อมันมาพร้อมกับตัวเทคโนโลยี RDNA Generation ที่ 3 เนี่ยมันจะมีฟังก์ชันต่างๆเนี่ยเข้ามาช่วยยกระดับของตัวเกมเนี่ยให้มี frame rate เพิ่มขึ้นลื่นไหลมากขึ้นอย่างแน่นอนนะครับ ดังนั้น คนที่อยู่ในสายฝั่ง PC นะครับสายฝั่ง PC ก็อาจจะแบบได้ทดลองทดสอบกับตัวเกมใหม่ๆกันก่อนนะครับ ซึ่งเมื่อคืนเนี่ยผมก็ดันไปเจอนะครับแบบช่วงว่างๆนะครับพักสายตานะครับก็ดันไปเจอน่าจะเป็นของเกาหลีใต้นะครับของเกมเมอร์ชาวเกาหลีใต้นะครับที่เขาไปใช้เทคโนโลยีของตัว RDNA Generation ที่ 3 เนี่ยที่มันน่าจะมีตัวฟังก์ชัน หรือว่าหลักการทำงานของตัว Fluid Motion Frame นะครับถ้าผมจำชื่อไม่ผิดนะไอตัวเนี้ยเอามาทำให้ตัวการ์ดจอ ของทาง AMD เนี่ยใช้ไปควบคู่กับตัวการ์ดจอของทาง NVIDIA GeForce ได้ นะครับมันถ้าเพื่อนๆเห็นเนี่ยมันก็จะคล้ายๆเป็นเหมือนกับว่ามันมีการ์ดจอเนี่ย2ใบเสียบเข้าไปอยู่ในเครื่องคอมพิวเตอร์ นะครับแต่เมนบอร์ดของเพื่อนๆจะต้องรองรับสล็อตตัว PCI Express ตัวนี้2สล็อตด้วยนะ แล้วตัว power supply เพื่อนๆก็ต้องมีกำลังไฟเนี่ยที่มากพอนะครับซึ่งตอนแรกเราก็คิดว่ามันไม่น่าจะเป็นไปได้หรอกมั้งต่างค่ายนะครับ AMD NVIDIA นะครับแต่พอมันเป็นตัวเทคโนโลยีของทางAMD ตัวนี้แหละนะครับมันทำให้การ์ดจอ2ตัวเนี่ยมารวมพลัง นะครับผมเข้าใจนะแบบนั้นนะมารวมพลังในการทำงาน นะครับแล้วก็สามารถรีดประสิทธิภาพของตัวเกมเนี่ยให้มีตัว frame rate ภาพกราฟิกเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นได้เลยนะเพื่อนๆก็เรียกว่าโอ้โหเป็นอะไรที่ งงกันเลยนะครับเพื่อนๆว่าไม่คิดไม่ฝันว่ามันจะมีแบบนี้ด้วยนะครับแต่ว่าถ้าใครจำกันได้ในช่วงก่อนๆอย่างตัวเทคโนโลยีของ AMD น่าจะเป็นตัว Crossfire นะครับไอที่ใช้การ์ดจอ 2 ใบเหมือนกันนะครับแต่อันเนี้ยต่างค่ายเลยนะ NVIDIA AMD เราไม่เคยเห็นกันมานานแล้วนะเพื่อนๆนะในการใช้เทคโนโลยีตัวนี้นะครับแต่ว่ามันก็จะมีข้อจำกัดอยู่บ้างก็อย่างเช่นของการ์ดจอของทางฝั่ง AMD เนี่ยก็ต้องเป็นตัวการ์ดจอที่เป็นซีรีส์ใหม่ๆนะครับซีรีส์ใหม่ๆอย่างเช่นตัวซีรีส์ 7000 นะครับตั้งแต่รุ่นระดับกลางขึ้นไปเนี่ยก็น่าจะรองรับในการทำงานแบบเอาพลังในการประมวลผลเนี่ย2ใบมารวมกันนะครับอันนี้แหละก็มองว่าโอ้โหเป็นอะไรที่ น่าทดลองนะครับน่าทดลองเดี๋ยวถ้ามีโอกาสเนี่ยเดี๋ยวจะลองดูเหมือนกันนะอันนี้แหละก็เป็น ข้อมูลนะครับที่เอามาพูดคุยกับเพื่อนๆกันต่อในช่วงค่ำคืนวันนี้นะครับซึ่งผมก็เชื่อได้เลยนะครับเพื่อนๆคนไหนที่รอ PlayStation 5 Pro อยู่ที่จะวางจำหน่ายกันเอาไว้นะครับปลายปีหน้าอีกประมาณ1ปีนะครับที่เขาเก็งๆกันไว้ก็ ใจชื้นได้แน่นอนว่าประสิทธิภาพนั้นโดนยกระดับ มากขึ้นกว่าตัว PlayStation 5 ตัวรุ่นปกติอย่างแน่นอนโดยเฉพาะการรองรับตัวเทคโนโลยีอย่าง RDNA เวอร์ชันที่3นะครับเวอร์ชันที่3ส่วนในวันนี้ก็ทางผมเองก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่รับชมในตัวคลิปนี้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ